สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับรายการอาหารสี สีขาวปะทะ
สีดำ
ปิ่นมุกอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นปิ่นมุกเลยอ่ะ
ฉันก็สีดำยังไงล่ะ โหมดล่องหน
โอ้เห็นแต่ฟันเหลืองๆของเธอปิ่นมุก
ดูถูกเทพเจ้าสีดำเหรอ เฮ้ยเฮ้ยพอแล้วปิ่นมุกฉันกลัว กลัวตัวเองดีกว่าเธอน่ะ น่ากลัวกว่าฉันอีกอ่ะ
เฮ้ย ตกใจหมดเลยนะว่าผีจะหลอก เอาเอาเริ่มกินอาหารสีกันเลย
วันนี้มีสองอย่างนะคะทุกคน เพราะว่าพวกเราอ่ะไม่ค่อยสบาย ดูจากหน้าพวกเราสิคะ
นี่เลยค่ะทุกคน white chocolate สีขาว
dark chocolate สีดำ อ่าชน
อ่าชน
เราเปลี่ยนมานั่งแบบนี้แล้วกันค่ะทุกคน เพราะว่าพวกเราไม่ค่อยเห็นตัวเองเลย
ใช่ เห็นตัวเองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
มา เรามาแกะกันเลยค่ะ
ว้าว เธอคิดว่าช็อกโกแลตของฉันน่ะจะเป็นสีขาวไหมปิ่นมุก
ก็น่าจะสีเหลืองเหมือนฟันเธอนะใบหยก มา ไหนดูสิ โอ้ นี่ มันก็จะออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลต มันก็จะไม่ค่อยสีดำได้เยอะค่ะ
โอ้ ว้าว ส่วนของหนูสีขาวค่ะ แต่ออกเหลืองๆนิดนึง เหมือนฟันหนูตามที่ปิ่นมุกบอกเลย
มา เรามาชิมกันเลยค่ะ หักชิ้นหนึ่งก่อนก็แล้วกัน
มาชน
ชนเยอะจังเลยเนี่ย
เธอหน้ามา
ชน อื
อื
ม
ม
อืม
วันนี้ล่ะหอมนมมากเลยค่ะ
ส่วนของหนูช็อกโกแลตเข้มข้นมาก แต่ว่าก็เข้มนิดนึงนะคะ แต่รสชาติก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าเป็น dark chocolate มามาเปลี่ยนกันกิน
มามาเปลี่ยนกันกิน
นี่ใบหยก
นี่ปิ่นมุก อ้าว
อ้า ว เฮ้ย
สลับที่ได้ไงเนี่ย
สงสัยเป็นเพราะว่าเราแบ่งกันกินอ่ะ พวกเราทำผิดกฎ
อ่าไม่เป็นไร งั้นอันต่อไปเลยอ้าวช
อ้าวชน
น
อันนี้ชาเขียวคั่วนะคะ เรียกว่าโฮจิชะ
ของใบหยกรสชาติธรรมชาติ
ของปิ่นมุกรสกลมกลม
เพื่อนๆอยากกินรสธรรมชาติหรือว่ารสกลมกล่อมคะ
คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ อ้าว เรามาเปิดกันเลย
นี่
โอ้ อืมหอมนะเนี่ย
เด้ยของฉันไม่ค่อยได้กลิ่นเลยอ่ะเพราะว่าฉันเป็นไข้ฉันตันดัง
ชน
อืมอืมของฉันรสชาติดั้งเดิมอ่ะก็จะจืดๆหน่อย
ส่วนของฉันรสชาติคล้ายๆโอเลี้ยงหรือเฉาก๊วยนี่แหละ
แต่ก็อร่อยทั้งคู่
มองอะไร
สำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
ไปตรวจโควิดก่อน